สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เกลี้ยงแผงแล้วเลขน้องเพชรกล้า เลขปิงปองน้องเพชรกล้า เชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังมองหาเลขที่จะซื้อวันนี้ เรามีแนวทางมาฝากอีกเช่นเคย เป็นเลขที่ดังในโลกโซเชียลที่เรียกกันว่าน้องเพชรกล้า อย่างไรก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เลขเด็ดเพชรกล้า สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า สามเจ็ด สามหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง สำหรับเลขที่ออกงวด สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ รางวัลที่หนึ่ง แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด เลขหน้าสามตัว ห้าเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัว ห้าสี่เจ็ด สี่หนึ่งเก้า เลขท้ายสองตัว สามหก อย่างไรก็ดีไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ